มาอัปเดตกล้วยหอมม่วงสูงครับ นี่ลูกกำลังขยายขึ้นและลูกเขางอนขึ้นเหมือนกล้วยทั่วๆไปครับ ก็คือตอนนี้อายุน่าจะเข้าสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ลูกเขาจะเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ที่ปลายเครือเขาก็หมดรุ่นแล้วครับเนี่ยเขาได้ที่นับดูมีประมาณสี่หวีครับ ตอนแรกผมนึกว่า 7 แต่ดูดีๆก็ได้แค่สี่หวีครับ ถือว่าก็สมบูรณ์ปานกลางครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตัดปลีออกครับ เพราะว่าเขาสุดแล้ว ผมว่าก็คือจะให้เขาเลี้ยงลูกแล้ว จะตัดปลีทิ้ง ผมไม่แน่ใจว่าปลีทานรสชาติเขาจะเป็นยังไง ผมยังไม่ลองทานเหมือนกัน เพราะว่าปลีกล้วยทุกปลีครับ ลูกเขากินได้ ส่วนอื่นเขาก็กินได้ครับ เป็นปกติทั่วไปของพืช เพราะว่าที่ผมมาตัดก็คือจะลดน้ำหนักของเครือด้วยครับ เพราะว่าก็ปลีค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวลูกเขาใหญ่มาจะมีน้ำหนักเพิ่ม ผมก็จะตัดเอาลงเลยครับผม วันนี้มาอัปเดตสั้นๆครับ กล้วยหอมสูงสีม่วงครับ กล้วยหอมม่วงสูงครับผม